นอน้อมในคุณพระรัตนตรยัยกราวกระผมขอถวายความเคารพแดพพาา่พระพรมมงคลยาณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิลินทโลขอ,อการพระเถรานุเถระเพื่อกล่าวธรรมปฏิสันทานต้อนรับศรัทธาญาติโยมด้วยธรรมและขอเจริญสุขสวดดัสดีท่านสาธุชนทุกท่านผู้มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาในบรวรพระพุทธศาสนา เดินทางมานาั่งอย่างวัดศรีรัตะนธรรมารามแห่งนี้ทั้งที่นั่งอยู่เบื้องหน้าตอนนี้ด้วยและที่รับชมการไทายทอดสดอยู่นัขณะนี้ด้วยนะในเบื้องต้นก็ให้ทุกท่านนั่งในอิริยาบถสบายค่อยๆเอามือวางลงได้หลับตาพริมยิ้มน้อยๆภาวนาพุทโธไว้ในใจของเราก็ได้ทำใจให้เบิดบานเปิดใจให้กว้าง รับฟังสิ่งที่จะเป็นประโยชน์หรือจะลืมตาก็ได้ไม่ว่ากันแต่ขอให้สำรวมด้วยกายวาจาใจของเรานะก็เป็นอีกวันที่เราได้ตื่นเช้าได้มาเจอกันในสถานที่อันสัพปปยะสถานที่ยังเป็นกุศลสถานที่จะทำกุศลให้เกิดขึ้นคือวัดศีละตะัตนธรรมรามแห่งนี้ เมื่อครู่ได้ยินว่าท่านเจ้าภาพจะมาทำบุญอุทิศใช่ไหมอุทิศให้กับคุณแม่ภการีผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะเชื่อไหมเชื่อไหมว่าอุทิศไปแล้วท่านจะได้รับเชื่อแต่หลวงพี่เมื่อก่อนไม่เชื่อ ไม่ใช่แค่หลวงพี่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่เชื่อในสมัยพุทธกาลก็มีคนไม่เชื่อว่าการทำพิธีบวงสรวงการให้ทานนั้นเนี่ยอุทิศไปผู้ล่วงรับไปแล้วจะได้รับพอพูดอย่างนี้โยมตกใจเลยโอ้โยมอุตสาห์มาทำบุญเดี๋ยวคุณแม่จะไม่ได้รับตั้งใจถวายพ้าไตาด้วยถวายอาหารด้วยคุณแม่จะได้รับไหมเนาะที่พูดอย่างนี้ให้เกิดปัญญา ไม่ใช่งมงายจริงไหมเราไม่ได้เอาความศรัทธามาทำให้คนงมงายเพราะคนเชื่อแล้วจะบอกอะไรแล้วต้องเชื่อทั้งหมดพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งสติปัญญาที่จะพูดเรื่องนี้เนี่ยเพราะมันมีในคัมภีร์ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลต้องใจฟังให้ดีนะท่านที่จะอุทิศให้คุณแม่สมัยอดีตสองพันกว่าปีมีพราหมว่าทำพิธีบวงสวงเยอะแยะมากมายถวายทานอันดีปราณีตอย่างมหาศาลพราหมณ์ก็เข้าไปกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยการบวงสรวงการให้ทานทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ได้รับพระผู้มีพระภาเจ้าตรัสว่าจะได้รับโดยฐานะที่ควรได้รับในฐานะที่ไม่ควรได้รับก็จะไม่ถึงเป็นสองส่วนนะ คนที่สมควรที่จะได้ก็ได้คนที่ไม่สมควรที่จะได้ก็ไม่ได้โอ้สุดยอดเลยยังไงต่อพราหมก็ถามว่าแล้วเป็นยังไงล่ะพระพุทธเจ้าครัพระผู้มีพระพาคเจ้าทรงตรัสว่าหากคนเหล่านี้เนี่ยลาจากโลกนี้ไปแล้ว ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ไปเกิดเป็นเทวดานะท่านทั้งหลายก็จะไม่ได้รับสงสัยไหมสมมุติพวกเราที่นั่งอยู่ตรงเนี้ทำบุญให้ถาดรักษาศีลแล้วไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์พวกเราจะมีสุขอันเป็นทิพย มีที่อยู่อันเป็นทิพย์ที่เราพวกเราเคยสร้างไว้ตอนเป็นมนุษย์ไปเป็นผลอยู่บนสวรรค์มารดาบิดาของเราเคยสร้างวัดสร้างวาสร้างโบสสร้างวิหารสร้างเจดีย์ถวายอาหารรักษาศีลให้ทานทำสมาธิภาวนาไปเกิดอยู่บนสวรรค์มีสุขติเป็นที่ไปเราอุทิศให้ในวันนี้ท่านจะไม่ได้รับ เพราะท่านมีของท่านอยู่แล้วท่านเสวยสุขของท่านอยู่แล้วพราหมณ์ก็ถามอีกแล้วใครจะได้รับพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้รับเพราะว่ามนุษย์มีอาหารของมนุษย์เหมือนพวกเราที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยถ้าท่านไหนแพทย ุณ <Rapid. S 1> หมออุท <Therm om, S 1> <diabetes> ิศบุญตอนนี้ให้หลวงพี่หลวงพี่ยังเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์อยู่หลวงพี่ได้รับไหมคุณหมอขอน้องอุทิศบุญเข้าขาหมูถวายหลวงพี่แจ๊ดอ้าวหลวงพี่แจ๊ดนั่งเป็นมนุษย์อยู่ตรงนี้บุญไม่ได้รับแต่ถ้าเอาอาหารมาถวายได้ฉันทันทีจริงไหมนี่คือปัญญาต่อไปถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นเขามีอาหารของเขาอยู่เราไปอุทิศบุญเขาก็ไม่ได้รับจริงไหมนี่พระผูมีพระภาคเจ้าตรัสนะส่วนว่าไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุร,รกายขอภัยครับส่วนว่าไปเกิดเป็นเปรตท่านที่ไปเกิดเป็นเปรตก็จะได้รับโดยตรงเลย เหมือนเทศกาลที่ผ่านมาวันศาสตร์เดือนสิบใช่ไหมเทศกาลวันศาสตร์ประจําปีที่บรรพบุรุษของเราญาติของเราที่ไปเกิดเป็นเปรตอย่างเสวยทุกข์อยู่ในภพภูมิของเปรตก็จะได้รับทีนี้พราหมณ์ก็บอกก็ยังไม่เชื่อพราหมณ์ก็ถามว่าแล้ว ถ้าไม่มีใข่ได้รับไม่มีญาติไปเกิดเป็นเปรตเลยล่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าไม่มีญาติของเธอที่ยังเป็นเปรตอยู่ไม่มีเพราะการเสวยทุกข์อยู่ในภพภูมิของเปรตจากการผิดศีลฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกรมพูดเทศเพ้จอเจอคาหยาบส่อเสียดดื่มของมึนเมา มีกายวาจาใจทุจริตที่ไปเกิดเป็นเปรตนั้นเสวยทุกขอยู่ยาวนานมีอยู่พรามก็ไม่เชื่ออีกแล้วถ้าไม่มีเลยลหละพระพุทธเจ้าค่ะนี่เราต้องเอาตัวอย่างนะเราต้องสงสัยบ้างไม่ใช่เชื่อไปหมดทุกอย่างต้องสงสัยสงสัยแล้วต้องถามท่านผู้รู้เพื่อให้เกิดปัญญา โชคดีในสมัยพุทธกาลยังมีพระผู้มีพระภาคเจ้าคอยตอบปัญหาให้พรามก็กลับทูลถามอีกไม่เชื่ออีกพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ามียังไงก็มีพรามไม่เชื่ออีกนะสครั้งก็ยังไม่เชื่อทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ายังไงโยมป้าฉลาะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเอาอย่างนี้ สิ่งที่เธอทำในวันนี้ย่อมสําเร็จผลแก่เธอถ้าเธอละจากโลกนี้ไปแล้วไปเกิดอยู่บนสวรรค์ก็เป็นของเธออยู่บนสวรรค์ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมีนะเป็นคนให้ทานแต่ว่าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้นะเพราะอะไรเพราะฆ่าสัตว์เพราะยังผิดศีลอยู่เล็กๆน้อยๆข้อสองข้อสข้อ แต่ให้ทานให้ทานเต็มที่เลยแต่ผิดศีลก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานพระผู้มีพระภาคเจ้าก็บอกว่าอานิสงส์เนี่ยจะทําให้เธอไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีวันนะดีไปเกิดเป็นช้างของพระราชาไปเกิดเป็นมา้าในขบวนทัพที่มีการตกแต่งประดับประดามีอาหารอย่างดี เราก็เลยได้เห็นสัตว์แต่ละประเภทบางประเภทไปเกิดอยู่ในวังใช่ไหมบางประเภทไปเกิดอยู่บ้านไฮโซเป็นหมาพุดเด่นชิวาวา่าทานอาหารกระป๋องอย่างดีบางตัวไปเกิดเป็นหมาวัดที่ไม่มีอาหารทานบางตัวไปเกิดเป็นหมาวัดสีมีอาหารทานทุกมื้อเลยที่เหลือจากพวกเราอานนี้สงเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นแก่เธอหายสงสัยหรือยัง โอเคแล้วนะนี่ผลย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในสมัยแห่งพุทธกาลทีนี้ละ่ะโยมที่จะอุทิศบุญคือเป็นลูกใช่ไหมเป็นลูกใช่ไหมที่จะอุทิศให้กับคุณแม่ใช่ไหมบุคคลประเภทนี้หาได้ยาก ไม่ได้ยกยอ่อเอาใจพ่อยกแม่ยกนะไม่ได้มาเล่นลิเกเอาใจกันหาได้ยากยังไงบุคคลผู้มีความกตัญยูกะตะเวทิตากตัญญูคือผู้รู้คุณกะตะเวทิตาคือกระ,ะทำตอบรู้บุญคนคนแล้วตอบแทนบุญคุณกลับเข้าใจไหม ง่ายมากมากเลยเรารู้บุญคุณพ่อแม่กําเนิดเกิดมาเลี้ยงดูมาจนชลมหายใจสุดท้ายของท่านแล้ววันนี้หรือตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เราก็ตอบแทนบุญคุณท่านแม้ท่านละจากโลกนี้ไปแล้วเราก็อุทิศผลบุญให้แก่ท่าน บุคคลประเภทนี้หาได้โดยยากยิ่งปัจจุบันเราจะเห็นเด็กที่เกิดมาใหม่บางครั้งเราไม่มีเวลาที่จะบ่มเพาะดูแลสั่งสอนเขาการที่เขาจะรู้จักบุญคุณและตอบแทนบุญคุณนั้นหาได้โดยยากพระภิกษุสามนเณรน้นองเนนที่มาเรียนอยู่วัดศรีก็มาอาศัยบุญคุณพระอาจารย์หลวงพ่ออาศัยบุญคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์แล้วขอตั้งใจศึกษาเล่าเรียนประพฤติตนให้เป็นคนดีทําความดีตอบแทนตั้งใจเรียนหนังสือวันนี้ก็เป็นวันสอบวันสุดท้ายวิชาอะไรนะลูกวินัยหไหมวันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายสําหรับนักธรรมตรีที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนรู้ไหมว่าเด็กๆเ,เหล่านี้เนี่ย จากบ้านจากเรือนสละพ่อสละแม่มาอยู่วัดแทนที่จะได้อยู่กับพ่อกับแม่แต่เสียสละมาศึกษาพระธรรมพรวินัยปฏิบัติตนให้เป็นคนดีสัมมนเนรซีวันเกิดเขาเมื่อวานเด็กทั่วไปแทนที่จะได้อยู่ฉลองเป่าเค้กวันเกิดแฮปปี้เบิร์ตเดย์กับพ่อแม่อยู่บ้านแต่เด็กเหล่านี้ไม่มีโอกาส ที่จะได้เป่าเค้กวันเกิดที่จะได้กอดพ่อกอดแม่แต่เขาเสียสละมาประพฤติตนเป็นคนดีเพื่อพระพุทธศาสนาช่วยงานพระพุทธศาสนาตราตามกำลังที่ตนพอจะทำได้ดังนั้นแล้วเราทั้งฝ่ายบรรพชิตและคลึหัดญาติโยมเรามาร่วมกันกระทำความดีรู้บุญคุณและตอบแทนบุญคุณไปด้วยกันด้วยการอนุโมทนากับท่านเจ้าภาพ เดี๋ยวเราจะได้ประเคนถวายพระตาหารเรียบร้อยก็จะได้รับพรภาษาบาลีท่านว่ายะถาวาิวหาปูราปาริภุเรนติสาครังห้วงน้ำที่เต็มย่มอมยั่งสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใดฐานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น ในการที่สูดแห่งการแสดงธรรมะปฏิสันฐานในเช้าวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านสาธุชนทุกท่านขอจงเป็นผู้เจริญด้วยจตุลพิธพพรใจทั้งสี่คืออายุวันหน้าสุขะภาละปฏิพานทานสารสมบัติคุณสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นจงผลสำเร็จ จงพันสำเร็จจงพันสำเร็จซึ่งทุกประการเทินสาธุสาธุ